ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรวเด่นเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ มาแก้ คลิปนะครับ ก็คือคลิปที่สร้างหน่วยสำหรับเอาไว้ เอ่อ เล่นแบบหน่วยนะครับ ก็คือหน่วยที่ ที่สร้างว่า Eagle นะครับ Eagle วงเล็บไทยนะครับ ที เอช นะครับ ก็คือ ต้องยกเลิกนะครับ หน่วยนั้น ก็คือจะมาสร้างหน่วยใหม่ เพราะว่ามันการเว้นวรรคแล้วทำให้คนที่ค้นหาหากันไม่เจอและหายากมากครับ ก็เลยมาเปลี่ยนชื่อเป็นอันนี้แทนนะครับ แบบไทยๆเลยนะครับ ก็คือ เพชรทีม สองพันสิบหก ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ เขียนเป็นภาษาไทยเลยครับ เพชรทีม สองพันสิบหก ตามชื่อนี้เลยครับ เพชรทีม สองพันสิบหก ก็เข้ามาเลยครับ กำลังรออยู่ครับผม คราวนี้เจอแน่นอนครับ ไม่ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหมือนคนอื่น เพราะลอง ลองเช็คแล้วว่ามัน มันไม่มีของใครครับ ก็ถ้า ถ้าเจอของคนอื่นยังไงก็ลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ครับ ของผมจะใช้ชื่อใน ซี เอ ที ครับ เป็นโลโก้รูปหัวมังกรนะครับ ตอนนี้มีอยู่สองคนแล้ว ก็ยังไงก็ ลองค้นหากันใหม่อีกทีครับผมกำลังรออยู่ครับ ครับ สวัสดีครับ